ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທຸກໆທ່ານ. ວັນນີ້ມາພົບກັບບ່າວລຸຍຄົນເກົ່າຄົນເດີມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກ ແລະ ຄວາມຄິດຮອດໄປຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທນຳເດີເນາະ. ສຳລັບເລື່ອງລາວໃນວັນນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍມີເລື່ອງລາວຂ່າວສານກ່ຽວກັບແວດວົງຂອງການທະຫານໃນປະເທດກຳປູເຈຍ ຈະມານຳສະເໜີໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ຮັບຟັງເນາະ. ກໍຄືບ່າວລຸຍໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າກອງທັບຂອງປະເທດກຳປູເຈຍໄດ້ໂຊສາມອາວຸດໃໝ່ທີ່ເພິ່ນໄດ້ມາທຸກຄົນ. ບ່າວລຸຍເອງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າສາມອາວຸດທີ່ປະເທດກຳປູເຈຍໄດ້ມາໃໝ່ຫັ້ນວ່າແມ່ນອາວຸດອັນໃດທຸກຄົນ ແລ້ວກະປະສິດທິພາບຂອງມັນວ່າຈະເໜືອກວ່າອາວຸດທີ່ປະເທດກຳປູເຈຍເຄີຍມີມາສ່ຳໃດເນາະ. ແລ້ວມັນເຮັດໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນກັງວົນ ຫຼືວ່າຢ້ານກົວແທ້ຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ. ເຮົາຈະໄປເບິ່ງໄປຊົມເນາະວ່າສາມອາວຸດໃໝ່ທີ່ປະເທດກຳປູເຈຍໄດ້ມາໃໝ່ວ່າຈະເປັນອັນໃດທຸກຄົນ. ເພາະວ່າບ່າວລຸຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ກັນເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມໄປລຸ້ນພ້ອມກັນວ່າມັນເປັນອາວຸດແນວໃດ ແລ້ວກໍມັນສາມາດທຳລາຍໄດ້ຢ່າງຮ້າຍແຮງແນວໃດແດ່ທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຮັບຟັງເບິ່ງເນາະ. ກ່ອນອື່ນບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ ແລ້ວກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີເລື່ອງລາວນີ້ເນາະ ຈາກຊ່ອງ YouTube History World ທຸກຄົນ ທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນມານຳສະເໜີມາແຊຕໍ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ. ຖ້າຫາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານໃດເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມເຂົ້າເປັນກຳລັງໃຈທາງຊ່ອງຂອງເພິ່ນນຳເດີເນາະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາລົມກັນຫຼັງຈາກທີ່ຮັບຊົມວິດີໂອຈົບໄປເນາະ.
อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธของทางฝั่งกัมพูชา ที่เขาบอกว่าได้มาใหม่นะครับผม และมีประสิทธิภาพหรือศักยภาพทางทหารมากกว่าของเก่าเยอะ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี ความแม่นยำนะครับผม และอานุภาพการทำลายล้าง FC ท่านนั้นเนี่ยเลยถามว่าไอ้สิ่งที่กัมพูชาได้มาใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง และมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเราควรต้องกังวลอะไรไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผม เรามาดูและทำความรู้จักอาวุธพวกนั้นกันดีกว่านะทุกคน กัมพูชาและจีนเนี่ยนะครับผม อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามีความสัมพันธ์ทางการทหารที่แน่นแฟ้นนะครับผม และเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยจีนเนี่ยนะครับผมเป็นพันธมิตรทางทหารที่สำคัญที่สุดของกัมพูชาเลยก็ว่าได้ ที่ให้การสนับสนุนนะครับผม ทั้งในด้านอาวุธ ยุทโธปกรณ์ การฝึก และเงินทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหารต่างๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงนะครับผมเรื่องของอาวุธที่กัมพูชาได้รับมาจากจีน ซึ่งอาวุธที่ได้มาเนี่ยนะครับผมจะมาในรูปแบบ 2 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ 1 นะครับผม การซื้อขายที่ได้ราคาถูกกว่าตลาด และ 2 นะครับผมคือการยกให้ฟรีๆ คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือแล้วทำไมจีนเนี่ยถึงต้องขายอาวุธราคาถูกหรือยกอาวุธให้กับทางกัมพูชาฟรีๆด้วย แล้วหลายอย่างเนี่ยก็เป็นอาวุธรุ่นใหม่ ก็ต้องบอกเลยนะว่าไม่มีประเทศไหนเนี่ยเขาอยู่ดีๆจะให้อาวุธหรือลดราคาให้ฟรีๆหรอกนะครับผม มันต้องแลกเปลี่ยนกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงราคาที่กัมพูชาจ่ายไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวของเม็ดเงิน แต่เป็นการแลกเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การที่จีนเนี่ยนะครับผมได้ควบคุมยุทธศาสตร์ทางการทหารของกัมพูชา เรื่องของอำนาจทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชาที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาลจีน เรื่องของเศรษฐกิจนะครับผมเงินลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภคต่างๆ หรือเงินลงทุนในภาคเอกชน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือทรัพยากรทางธรรมชาติ เมื่อคิดดูแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นราคาที่แพงมหาศาลมากๆเลยนะครับผมและเรียกได้ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เราพูดไปเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเสียไปแล้ว โอกาสที่จะได้คืนมาเนี่ยนะครับผมแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากัมพูชาเนี่ยจ่ายราคาขนาดนั้นไปเนี่ยพวกเขาได้อาวุธอะไรกลับมาบ้าง ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่ากองทัพของกัมพูชาทั้งกองทัพในตอนนี้เนี่ยแทบจะสร้างมาจากรากฐานของอาวุธ ยุทโธปกรณ์และการฝึกจากทางจีน ซึ่งในบรรดาอาวุธเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมทางจีนเนี่ยได้ส่งมอบอาวุธใหม่นะครับผมให้กับกัมพูชา 3 อย่างด้วยกัน 3 ชนิด ที่ยกระดับนะครับผมศักยภาพกองทัพกัมพูชา และสร้างความกังวลให้กับชาวเน็ตไทยกัน 3 อย่างนั้นเนี่ยนะครับผมมันคืออาวุธประเภทปืนใหญ่และจรวดนั่นเอง มีอะไรบ้างนะครับ กองทัพ RCA หรือ Royal Cambodian Army เนี่ยดูเหมือนนะครับผมจะได้รับระบบอาวุธปืนใหญ่และจรวดมา ที่ก็จัดได้ว่าเป็นอาวุธที่ทันสมัยนะครับผมกองทัพจีนเองเนี่ยก็ใช้งานอาวุธเหล่านี้อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมคือระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 300 มิลลิเมตร PHL 03 อย่างที่ 2 ระบบจรวดหลายลำกล้อง Type 90B ขนาด 122 มิลลิเมตร และอย่างที่3เนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับของปืนใหญ่กองทัพบกไทยเราอย่างปืนใหญ่ซีซ่านะครับ มันคือปืนอัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรรุ่น SH1 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยสรุปนะครับผมของอาวุธพวกนี้กันว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูอันแรกกันนะครับผม PHL 03 300 มิลลิเมตร MLRS หรือ Multiple Launch Rocket System มันเป็นอาวุธประเภทนะครับผมระบบจรวดหลายลำกล้อง ที่ถูกผลิตโดยบริษัทนอริงโกสัญชาติจีน พื้นฐานการออกแบบเนี่ยถูกพัฒนามาจาก BM30 Smerch ของทางรัสเซีย ขีดความสามารถของมันเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยมีจำนวนท่อยิงนะครับผมอยู่ทั้งหมด 12 ท่อ ซึ่งทุกท่อเนี่ยก็จะมีขนาด 300 มิลลิเมตรระยะยิงเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 150 กิโลเมตร อัตราการยิงเนี่ยนะครับผมสามารถยิงหมดทั้ง 12 ท่อยิงเนี่ยนะครับผมได้ในเวลา 38 วินาที ระบบนำวิถีของมันเนี่ยนะครับผมเป็นระบบ INS GPS รุ่นใหม่ แต่ถ้าถามว่ามันยิงจรวดนำวิถีได้ไหมเนี่ยนะครับผมคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับผมเพราะเจ้า PHL 03เนี่ยมันถูกผลิตออกมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือ PHL 03และ PHL 03A รุ่นปกติเนี่ยนะครับผมจะไม่สามารถยิงจรวดนำวิถีได้ แต่รุ่น A เนี่ยจะสามารถยิงได้นะครับผมแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ระบบนำวิถี GPS เนี่ยจะสามารถทำการเล็งเป้าหมายได้ด้วยระบบอัตโนมัติทำให้มันก็มีความแม่นยำที่สูงในระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับนะครับผมระบบจรวดหลายลำกล้องรุ่นเก่าๆของกัมพูชา มันเนี่ยถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก WS 400 แบบ 8x8 ทำความเร็วได้สูงสุด 60-65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการทำการนะครับผมอยู่ที่ 650 กิโลเมตร โดยที่มันเนี่ยมีหัวรบใช้งานเนี่ยนะครับผมหลากหลายเลย ยกตัวอย่างเช่น หัวรบ HE Flag ไว้ใช้ทำลายเป้าหมายทั่วไป หัวรบคลัสเตอร์นะครับผมไว้ใช้โจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ หัวรบเทอร์โมแบริกซึ่งเป็นระเบิดแรงดันสูง และหัวรบแบบ Anti Armor หรือเจาะเกราะนะครับผมเอาไว้ใช้ต่อสู้กับยานเกราะนั่นเอง โดยสรุปเนี่ยข้อดีนะครับผมนั่นก็คือ 1 มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูง ยิงครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง ระยะไกลกว่าระบบจรวดหลายลำกล้องทั่วๆไป และสามารถใช้งานร่วมกับเรดาร์และโดรนได้เพื่อเพิ่มความแม่นยำนั่นเอง ข้อเสียเนี่ยต้องใช้เวลานะครับผมโหลดจรวดใหม่อยู่ที่ประมาณ 20 นาที และมันเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ช้านะครับผมถ้าเกิดบรรทุกเต็ม ต่อมาอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือ Type 90B 122 มิลลิเมตร MLRS เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรผลิตโดยนอริงโกเจ้าเดิม ที่ถูกพัฒนานะครับผมมาจากเจ้า BM21 Grad ของรัสเซีย ซึ่งก็ใช้นะครับผมจรวดขนาดเดียวกันเนี่ยแหละ นั่นก็คือขนาด 122 มิลลิเมตรมีจำนวนท่อยิงทั้งหมดนะครับผม 40 ท่อ ระยะยิงเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 20-40 กิโลเมตร อัตราการยิงเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 40 ลูกต่อ 20 วินาที ไม่มีระบบนำวิถีและระบบเล็งอัตโนมัติ ถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขนาด 6x6 ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการทำการนะครับผมอยู่ที่ 600 กิโลเมตร ประเภทของหัวรบเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะครับผมนั่นก็คือ HE Flag เช่นเดียวกันนะครับผมไว้ใช้โจมตีเป้าหมายทั่วๆไป Cluster นะครับผมไว้โจมตีใส่เป้าหมายฐานราบเป็นวงกว้าง และ Incendiary นะครับผมหรือหัวรบเพลิงไหม้ไว้ใช้เผาทำลายเป้าหมายนั่นเอง ข้อดีเนี่ยนะครับผมก็คือใช้งานง่ายราคาถูกมีอะไหล่นะครับผมเพราะ base ของมันเนี่ยนะครับผมก็คือ BM21 Grad ที่ทางกัมพูชาเนี่ยก็มีประจำการอยู่แล้ว ยิงจรวดได้หลายนัดนะครับผมอย่างรวดเร็ว ใช้ในยุทธวิธี Hit and Run ได้ และอีกอย่างก็คือกระสุนเนี่ยหาง่ายนะครับผมกระสุนขนาด 122 มิลลิเมตรเป็นจรวดมาตรฐานที่มีราคาไม่แพงมีผู้ผลิตมากนะครับข้อเสียเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นจรวดหลายลำกล้อง แต่ไม่มีระบบนำวิถีหรือระบบอัตโนมัติต่างๆทำให้มีความแม่นยำที่น้อย และพิสัยยิงเนี่ยนะครับผมไม่ไกลอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้น กับอย่างสุดท้ายเนี่ยคือปืนใหญ่อัตราจร SH1 155 มิลลิเมตร SPH หรือ Self Propelled Howitzer นั่นเอง เป็นอาวุธประเภทปืนใหญ่อัตราจรล้อเลื่อนผลิตโดยนอริงโกเจ้าเดิมอีกแล้ว เป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาจากอาวุธรุ่น AH4 ที่เป็นปืนใหญ่ลากจูงขนาด 155 มิลลิเมตรผสมกับการเอาเทคโนโลยีพื้นฐานนะครับผมของปืนใหญ่อัตราจรที่ติดตั้งบนรถบรรทุกตามหลักนิยมของชาติตะวันตก ขีดความสามารถของมันเนี่ยใช้กระสุนขนาด 155 มิลลิเมตรมีระยะยิงนะครับผมอยู่เป็น range ที่กว้างนะครับผมขึ้นอยู่กับใช้กระสุนอะไร ถ้าเป็นกระสุนรูปแบบมาตรฐานเลยเนี่ยจะมีระยะยิงอยู่ที่ 20-30 กิโลเมตร กระสุนระยะไกลหรือ ERFB อยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตร กระสุนที่ติดตั้งระบบ GPS นะครับผมหรือกระสุนนำวิถีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตร อัตราการยิงนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 4-6 นัดต่อนาที มีระบบนำวิถีด้วย GPS ซึ่งก็สามารถใช้งานกับกระสุนนำวิถีอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้ แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับผมจะถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก 6x6 น้ำหนักรวม 22 ตัน ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการปฏิบัติการเนี่ยอยู่ที่ 800 กิโลเมตร ประเภทของหัวรบเนี่ยนะครับผมก็มีหลากหลายเช่นเดียวกัน แต่ก็คล้ายๆกับกระสุนขนาด 155 มิลลิเมตรของตะวันตกเขา ซึ่งก็ใช้งานกับปืนขนาด 155 มิลลิเมตรกระบอกอื่นๆของทางจีนได้ อย่างเช่นหัวรบ HE หัวรบ cluster Laser Guided นะครับผมระบบนำวิถีแม่นยำสูง ระบบ Rocket Assist นะครับผมหรือช่วยการขับเคลื่อนด้วยจรวดเพื่อเพิ่มระยะยิง ข้อดีนะครับผมของอาวุธประเภทนี้เนี่ยก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพาน ยิงกระสุนระยะไกลได้แม่นยำนะครับผมและใช้งานง่ายกว่าปืนใหญ่อัตราจรแบบดั้งเดิม ข้อเสียเนี่ยก็คือมีเกราะที่บางกว่าปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพาน และรวมไปถึงความเสถียรต่ำกว่าปืนใหญ่อัตราจรที่ใช้ระบบป้อมปืนปิด อันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่สรุปรายละเอียดคร่าวๆ พอให้เห็นภาพเฉยๆนะครับผมว่าทางจีนเนี่ยได้มอบอาวุธอะไรใหม่ให้กับกัมพูชาบ้างทีนี้เนี่ยมาในส่วนของการวิเคราะห์กันนะครับผมว่าไออาวุธ 3 อย่างเนี่ยมันน่ากลัวจริงอย่างที่เขาโม้ไว้หรือเปล่าเรามาดูกันทีละเรื่องนะครับผมในเรื่องของเทคโนโลยี ในบรรดา 3 อันนี้เนี่ยนะครับผมอันที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นระบบจรวดขนาด 300 มิลลิเมตร PHL 03 ที่เขาบอกว่ามันมีพิสัยการยิงที่ไกล มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท และสามารถยิงครอบคลุมในพื้นที่กว้างได้ มันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพอาวุธจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชาอย่างก้าวกระโดด เมื่อเทียบกับรุ่นเก่าๆนะครับผมในศึกเขาพระวิหาร แล้วถ้าถามว่าไทยเราเนี่ยมีอาวุธอะไรแบบนี้บ้างไหมเนี่ย โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับผม PHL 03 เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเราไม่ควรประมาทก็จริงแต่สบายใจได้นะครับผมเพราะไทยเราเองเนี่ยก็มีอาวุธประเภทนี้ไว้ใช้งานเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นญาติกับเจ้า PHL 03 เนี่ยแหละครับ อย่างจรวดหลายลำกล้อง DTI 1 และ DTI 1G เรียกได้ว่าเจ้าจรวด DTI ของเราเนี่ยนะครับผมเป็นอาวุธที่ถูกพัฒนามาจากเจ้า PHL 03 ของจีนเนี่ยอีกทีนึง เพราะมันเป็นการร่วมพัฒนากันระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ของไทยเราเนี่ยนะครับผมร่วมมือกับจีนเพื่อพัฒนาอาวุธประเภทนี้ออกมา ซึ่ง DTI 1G ของเราเนี่ยนะครับผมก็มีระบบนำวิถี และมีความแม่นยำที่สูงกว่าด้วยนะครับ แต่จุดที่เราด้อยกว่าเนี่ยก็อาจจะมีนะครับผมอย่างเช่นจำนวนท่อยิงนะครับผม DTI 1 ของเราเนี่ยมีจำนวนท่อยิงที่น้อยกว่า ถ้าเทียบกับ PHL 03 ของกัมพูชาเขามาที่อย่างต่อไป Type 90B ซึ่งก็เป็นจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตร อันนี้เนี่ยอันตรายไหม ถ้าพูดกันแบบตรงๆ และเปรียบเทียบกันในระหว่าง 3 อันนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยอันตรายน้อยที่สุดเลย เพราะมันก็เป็นอาวุธที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับอาวุธที่กัมพูชามีอยู่แล้ว หัวรบแบบเดิมจรวดแบบเดิม ไม่มีระบบนำวิถี จุดที่ใหม่ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นนะครับผมในเรื่องของระบบการใช้งานความเสถียรของตัวรถบรรทุก ระยะยิงเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ 20-40 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งทางไทยเราเองเนี่ยนะครับผมก็มีอาวุธแบบนี้เหมือนกัน อย่าง SR4 นะครับผมมาจากไหน มาจากจีนเหมือนกันนะครับนอริงโก เรียกได้ว่ามาจากผู้ผลิตเดียวกัน อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าเป็นกังวลมากมาที่อย่างสุดท้ายกันนะครับผมที่เขาบอกว่าเป็นคู่ปรับของปืนใหญ่ซีซ่าเราเลย อย่างตัวของ SH1 ที่เขาบอกว่าเป็นคู่ปรับเนี่ยนะครับผมเป็นเพราะว่าถ้าเรามองกันสเปคบนกระดาษเนี่ยนะครับแทบจะไล่เลี่ยกันทุกอย่างเลย เป็นอาวุธประเภทเดียวกันใช้กระสุนขนาดเดียวกัน ที่ยิงหัวรบของนาโต้ได้แบบเดียวกันด้วย พูดง่ายๆเนี่ยก็คือมันสามารถแชร์กระสุนยิงกันได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตัดกันที่อะไรตัดกันที่ระยะยิงทุกคนซีซ่าเนี่ยนะครับผมทำระยะได้สูงกว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตร เมื่อเทียบกับ SH1 ของจีน ที่มีระยะเพียงแค่ 50 กิโลเมตรเท่านั้น แต่อันนี้เนี่ยก็ต้องใช้กระสุนแบบพิเศษนะครับผมยกตัวอย่างเช่น กระสุนรุ่นโบนัส และกระสุนรุ่นวูคาโน และซีซ่าเนี่ยก็มีระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำกว่าด้วยเซ็นเซอร์ขั้นสูง เมื่อเทียบกับ SH1 นะครับผมที่มีระบบควบคุมการยิงแค่ INS และ GPS แต่ถ้าเกิดถามว่า SH1 เนี่ยนะครับผมมีจุดไหนที่ดีกว่าซีซ่ามั่งก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเรื่องของราคา SH1 เนี่ยนะครับผมมีราคาเพียงแค่ 2-3 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน ในขณะที่ซีซ่าเนี่ยนะครับผมปาเข้าไป 5 ล้านถึง 7 ล้านเลย แพงกว่ากันเท่าตัวนะครับผมแต่ก็แลกมาด้วยประสิทธิภาพที่สูงกว่ากันนิดหนึ่งถ้าเกิดเรามาดูภาพรวมเนี่ยนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าการได้อาวุธพวกนี้มาใหม่เนี่ยนะครับผมกับทางกัมพูชาเนี่ยมันเหมือนเป็นการเพิ่ม tier เทคโนโลยีของกองทัพกัมพูชาเลยก็ว่าได้นะครับผมมีความทันสมัยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือจำนวนนั่นเองนะครับต่อให้กัมพูชาได้อาวุธที่ทันสมัยมามากขึ้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจำนวนเนี่ยมันเพียงพอมากพอหรือเปล่าที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือถ้าสมมุติว่ามีการรบกับประเทศไทยของเราจริงๆเนี่ยไออาวุธพวกนี้เนี่ยมันจะมีอยู่กี่กระบอกมากพอไหมจากข้อมูลที่เราได้มาล่าสุดเนี่ยนะครับเราทราบมาว่าทางกัมพูชาเนี่ยได้จรวด PHL-03 ไอขนาด 300 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับผมมาทั้งหมด 6 ระบบ ปืนใหญ่อัตราจร SH1 เพิ่มอีก 6 ระบบนะครับผมรวมเป็นประมาณ 30 กว่า และ Type 90B ขนาด 122 มิลลิเมตรอีกจำนวนหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าเท่าไหร่หาข้อมูลไม่ได้ ถ้าเกิดมาวิเคราะห์ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมจำนวนอาวุธทั้งหมดเนี่ยอาจจะยังไม่น่าเป็นกังวลมากเท่าไหร่ เพราะก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับผมและกองทัพไทยของเราเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งไม้ตายที่เป็นอาวุธลับนะครับผมนั่นก็คือทัพอากาศ ถ้ารบกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับผมอาวุธเหล่านั้นเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายอย่างแรก ๆ เลยของฝูงเครื่องกริปเป้นและ F16 ของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะวางใจได้นะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าทางกัมพูชาเนี่ยจะได้อาวุธอะไรใหม่ๆจากจีนอีกไหม อย่างเช่นอาวุธต่อสู้อากาศยานเนี่ยจริงๆตอนนี้กัมพูชาก็มีอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศ KS-1C ที่ก็อันตรายเหมือนกันแต่จำนวนเนี่ยอาจจะยังมีไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถามว่าควรกังวลไหมตอนนี้เนี่ยยังไม่เป็นไรนะครับผมแต่ก็ไม่ควรประมาทนะถ้าเกิดมีอาวุธเหล่านี้มากขึ้นเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นภัยคุกคามในอนาคตก็เป็นไปได้เหมือนกันก็นี่แหละครับผมทุกคนเป็นเรื่องราวของอาวุธเซตใหม่นะครับผมที่ทางกัมพูชาได้มาจากจีน ที่มีความใหม่นะครับผมและพัฒนามากกว่ายุคการปะทะที่เขาพระวิหารเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมเป็นกังวลกันไหมมีอะไร น่าเป็นห่วงหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลย
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັงຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມສາມອາວຸດໃໝ່ທີ່ເพิ่นได้เปิดตัวมาเนาะ เฮาก็ได้เบิ่งได้ชม โอ้ บ่าวลุยเห็นแล้วก็จนตะลึงเนาะ แล้วก็บ่คิดว่าประเทศกัมพูชาจะมีอาวุธใหม่ แล้วก็ทันสมัยปานนี้เนาะ แล้วก็บ่าวลุยก็ได้เห็นประสิทธิภาพของอาวุธดังกล่าว รวมทั้งประสิทธิภาพในการเฮ็ดเวียกหรือว่าทำงานของอาวุธดังกล่าว มันก็ถือว่า โอ้ ร้ายแฮงพอสมควรเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาได้รับฟังได้เบิ่งได้ชมสิ่งที่เพิ่นได้นำเสนอสามอาวุธใหม่ของประเทศกัมพูชาที่ได้มาจากประเทศจีนเนาะ มันก็เป็นสิ่งอันใดที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพกัมพูชาหลายขึ้นพอสมควรเนาะ ดังที่เพิ่นได้นำเสนอไปหั้นแหละเนาะทุกคน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องได้มีความคิดเห็นแนวใดต่อกับเรื่องราวดังกล่าว หรือว่ามีข้อมูลอันใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสามอาวุธใหม่ของกองทัพกัมพูชาเนาะ สามารถคอมเมนต์มาให้บ่าวลุยรับรู้นำอีกได้เด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยกะจะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะ แล้วกะคลิปวิดีโอต่อไป บ่าวลุยมีเรื่องราวอันใดเกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศลาว แล้วกะอีกหลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี่ กะจะคอยนำมาเสนอให้บรรดาท่านได้รับฟังอีกเนาะ สุดท้ายนี้บ่าวลุยกะขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย